สวัสดีค่ะเด็กๆสระน่ารู้กับครูจาวันนี้มาเรียนรู้คำศัพท์ที่ผสมด้วยสระโอกันนะคะก่อนอื่นเรามาฝึกอ่านสะกดคำกันก่อนนะคะคำแรกค่ะคำว่าโนสะกดว่านโอโน คำต่อไปนะคะโบสะกดว่าบโอโบ คำต่อไปค่ะโตสะกดว่าตโอโตคำต่อไปนะคะคำว่าโล่สะกดว่าลโอโลไม้เอกโล่ โล่หมายถึงเครื่องป้องกันอาวุธเป็นรูปสี่เหลี่ยมคล้ายๆกับโล่ตำรวจนะคะหรือเป็นโล่รางวัลนะคะ คำต่อไปค่ะคำว่าโต้สะกดว่าตโอโตไม้โทโต้ โต้หมายถึงการพูดโต้ตอบกันนะคะ คำต่อไปค่ะคำว่าโยงสะกดว่ายอโองอโยงหมายถึงการโยงเส้นก็ได้ค่ะคำต่อไปค่ะคำว่าโรคสะกดว่ารอโอคอโรคโรคหมายถึงโรคระบาดหรือโรค ไวรัสโควิดก็ได้นะคะเด็กๆสังเกตคำว่าโรคนะคะเวลาสะกดจะสะกดด้วยตัวคอควายค่ะแต่อ่านออกเสียงเป็นกอไก่นะคะเรียกว่าคำที่ไม่ตรงตามมาตราตัวสะกดนะคะคำต่อไปค่ะคำว่าโจรจอโอรอโจรโจรผู้ร้ายนะคะคำว่าโจรก็เช่นเดียวกันค่ะเวลาสะกดจะสะกดด้วยตัวรอเรือนะคะแต่เวลาอ่านจะอ่านออกเสียงนอหนูค่ะคำนี้ก็ไม่ตรงตามมาตราตัวสะกดนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนในบทเรื่องมาตราตัวสะกดอีกรอบนึงค่ะคำต่อไปนะคะคำว่าโด่งสะกดว่าดอโองอโดงไม้เอกโด่งหมายถึงโด่งดังก็ได้ค่ะมีชื่อเสียงโด่งดังคำต่อไปคำว่าโน้ตสะกดว่านโอตอโนดไม้โทโนตคำว่าโน้ตเวลาสะกดจะสะกดด้วยตัวตอเต่านะคะแต่เวลาอ่านออกเสียงจะออกเสียงเป็นดอเด็กค่ะคำนี้ก็ไม่ตรงตามมาตราตัวสะกดเหมือนกันค่ะคำต่อไปค่ะคำว่าโผล่สะกดว่าผอลอโอโผล่ไม้เอกโผล่ คำต่อไปนะคะคำว่าโพรงสะกดว่าพอรอโองอโพรงโพรงหมายถึงช่องที่กลวงเข้าไปเช่นโพรงไม้หรือโพรงจมูกค่ะคำต่อไปนะคะคำว่าโคลนสะกดว่าคอลอโอนอโคลนโคลนหมายถึงดินโคลนค่ะคำต่อไปนะคะคำว่าโครมสะกดว่าคอรอโอมอโครมโครมหมายถึงเสียงดังโครมครามก็ได้ค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่าโกรธสะกดว่า กรโอทอโกรธ โกรธ เวลาสะกดจะสะกดด้วยตัวทอทงนะคะ แต่เวลาอ่านจะอ่านออกเสียงเป็นตัวดอเด็กค่ะ คำนี้ก็ไม่ตรงตามมาตราตัวสะกดเหมือนกันค่ะ ต่อไปจะเป็นการอ่านคำสองพยางค์นะคะ คำแรกค่ะ คำว่าตาโต สะกดว่าตออาตา ตอโอโต ตาโต คำต่อไปค่ะ คำว่าโก้ดี สะกดว่า กโอโกไมโทโก้ ดออีดี โก้ดี คำต่อไปนะคะ โมโห สะกดว่า มโอโม หอโอโห โมโห คำต่อไปค่ะ คำว่าโรตี สะกดว่า รอโอโร ตออีตี โรตี ต่อไปจะเป็นการฝึกอ่านประโยคนะคะ ประโยคแรกค่ะ จิงโจ้โลสำเภา สะกดว่า จออิงอจิง จอโอโจไมโทโจ ลอโอโลไมโทโล สออำสำ พอเอาเผา จิงโจ้โลสำเภา ประโยคต่อไปค่ะ ลิงห้อยโหน สะกดว่า ลออิงอลิง หออยหอยไม้โทห้อย หอโอนอโหน ลิงห้อยโหน ประโยคต่อไปนะคะ โยนลูกโป่ง สะกดว่า ยอโอนอโยน ลออูกอลูก ปอโองอโปงไม้เอกโป่ง โยนลูกโป่ง ค่ะ เราก็ได้ฝึกอ่านคำที่ผสมกับสระโอไปแล้วนะคะ เด็กๆสังเกตดูไหมคะว่าสระโอ เป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาว และเขียนไว้ที่ตำแหน่งใด เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เพิ่มเติมกับเรื่องสระโอกันต่อเลยค่ะ ความรู้เรื่องสระโอ สระโอ เป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น วิธีเขียนสระโอ จะเริ่มจากหัวอักษรดังนี้ ช่วงค้นหาคนเก่ง ค่ะในกิจกรรมนี้นะคะ กิจกรรมเรียนรู้คำศัพท์จากรูปภาพ คุณครูจะมีรูปภาพให้เด็กๆดู และให้เด็กๆช่วยกันค้นหาคำศัพท์ที่ถูกต้องช่วยคุณครูด้วยนะคะ และสะกดคำศัพท์ที่ถูกต้องไปพร้อมๆกับคุณครูด้วยค่ะ รูปที่1ค่ะ เอ๊ะรูปนี้คือรูปอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ รูปแตงโมนั่นเอง เรามาสะกดพร้อมกันนะคะเด็กๆ ตอแองอแตง มอโอโม แตงโม รูปต่อไปค่ะ รูปนี้รูปอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ลูกโป่ง เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ ลออูกอลูก ปอโองอโปงไม้เอกโป่ง ลูกโป่ง มาดูรูปต่อไปเลยค่ะ เอ๊ะ รูปอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ข้าวโพดนั่นเองค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ขออาวอขาวไม่โทข้าว พอโอดอโพด ข้าวโพด มาดูรูปต่อไปค่ะ เอ๊ะ รูปนี้รูปอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ โคมไฟนั่นเองค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ คอโอมอโคม ฟอไอไฟ โคมไฟ มาดูรูปต่อไปค่ะ เอ๊ะ รูปนี้รูปอะไรเอ่ย คุ้นๆไหมคะ ใช่แล้วค่ะ สิงโตนั่นเอง เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ สออิงอสิง ตอโอโต สิงโต มาดูรูปต่อไปนะคะ เด็กๆทราบไหมคะ รูปนี้คือรูปอะไร ใช่แล้วค่ะ จิงโจ้นั่นเอง มาสะกดพร้อมกันนะคะ จออิงอจิง จอโอโจไม่โทโจ้ จิงโจ้ สังเกตเห็นกระเป๋าตรงหน้าท้องของจิงโจ้ไหมคะ มีไว้สำหรับใส่ลูกน้อยค่ะ รูปต่อไปนะคะ เอ๊ะ เด็กๆพอจะทราบไหมเอ่ย รูปนี้คือรูปอะไร ใช่แล้วค่ะ ทางโค้งนั่นเอง สะกดพร้อมกันนะคะ ทออางอทาง คอโองอโคงไม่โทโค้ง ทางโค้ง ทางโค้งเป็นทางอันตรายนะคะ เวลาขับรถต้องขับช้าๆค่ะ รูปต่อไปนะคะ เด็กๆทราบไหมคะ รูปนี้คือรูปอะไร ใช่แล้วค่ะ ตะโก้นั่นเอง เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ตออะตะ กอโอโกไม่โทโก้ ตะโก้ ตะโก้เป็นขนมโบราณนะคะ เด็กๆเคยทานหรือเปล่า อร่อยมากๆเลยค่ะ มาดูรูปต่อไปกันเลยค่ะ เด็กๆทราบไหมคะ รูปนี้คือรูปอะไร รูปโม่แป้งนั่นเองค่ะ มาสะกดพร้อมๆกันนะคะ มอโอโมไม่เอกโม่ ปอแองอแป้งไม่โทแป้ง โม่แป้ง นี่คือเครื่องโม่แป้งสมัยโบราณค่ะ ทำจากหินไว้โม่แป้งที่ทำมาจากข้าว แช่ข้าวเสร็จเราก็นำข้าวมาโม่เอาน้ำแป้งออกมาค่ะ มาดูรูปต่อไปกันค่ะ รูปนี้คือรูปอะไรนะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะ รูปนี้คือรูปหอยโข่งค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ หออยหอย ขอโองอโขงไม่เอกโคง หอยโข่ง มาดูรูปต่อไปนะคะ รูปนี้คือรูปอะไรนะ เด็กๆคุ้นไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ไข่พะโล้นั่นเอง หรือคำว่าพะโล้ เรามาสะกดพร้อมๆกันนะคะ พออะพะ ลอโอโลไม่โทโล พะโล้ มาดูรูปต่อไปกันค่ะ รูปนี้คือรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รูปโบนั่นเอง เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ บอโอโบ โบไว้สำหรับผูกผมใช่ไหมคะ มาดูรูปต่อไปกันค่ะ รูปนี้คือรูปอะไรคะ รูปใบโพใช่ไหมคะ เรามาสะกดพร้อมๆกันค่ะ บอไอใบ พอโอโพ ใบโพ รูปต่อไปกันนะคะ รูปนี้คือรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รูปโซ่นั่นเองค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ซอโอโซไม้เอกโซ่ ค่ะ มาดูรูปต่อไปนะคะ รูปนี้คือรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รูปโอ่งนั่นเอง เรามาสะกดพร้อมๆกันค่ะ อโองอโองไม้เอกโอ่ง โอ่งไว้สำหรับใส่น้ำนะคะ มาดูรูปสุดท้ายค่ะ รูปนี้คือรูปอะไรนะเด็กๆพอจะทราบไหมคะ รูปนี้คือรูปขวดโหลค่ะ เรามาสะกดคำว่าโหลพร้อมๆกันนะคะ หอลอโอโหล โหลไว้สำหรับใส่ขนมค่ะ ค่ะ เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์สระโอกันมากมายแล้วค่ะ เรามาสรุปความรู้กันอีกรอบหนึ่งนะคะ สระโอเป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น ให้เด็กๆกลับไปทบทวนในเล่มแบบฝึกหัดภาษาไทย หน้าที่ 43 ถึง 45 อีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจาขอลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ